ทุกคนครับวันนี้แผนเราเปลี่ยนนิดหน่อย เนื่องจากว่าฟ้าหลับเพลิน เพราะฉะนั้นเวลาก็ล่วงเลยมา แต่มันมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่วันนี้ถนนยมจินดาเป็นถนนเก่าแก่ของเมืองระยองคือเขามีงานด้วยงานเนี้ยปีหนึ่งอ่ะมีไม่กี่ครั้งคือโชคดีที่มาวันนี้ถนนยมจินดาทั้งซอยเลย ยาวมากคือมีของกินตลอดทางแล้วก็มีแบบพวกกิจกรรมการละเล่นต่างๆแบบแบบว่าคนแก่เฒ่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบมารำวงอะไรกินนี้กันอ่ะก็สนุกดีนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยเพราะเหมือนเป็นแบบเมืองเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งร้านที่เรามาเนี่ยร้านเนี้ยชื่อว่าร้านเชย เป็นร้านที่ผมอะมากินบ่อยมากตอนที่เรียนอยู่ที่ระยองวิทยาคมก็รู้สึกแบบเหมือนเหมือนย้อนวัยยังไงก็ไม่รู้อะจริงๆแล้วร้านเชยเนี่ยเมื่อก่อนมันมีแค่ชั้นล่างชั้นเดียวซึ่งเป็นร้านที่แบบว่าตกแต่งแบบคลาสสิกมากแบบทุกอย่างแบบเป็นของเก่าอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเขาทำชั้นสองละเราเนี่ยไม่ได้มานานแล้วก็แบบงงเลยมาถึงชั้นเชยมีชั้นสองด้วยนะครับซึ่งถ้าใครเป็นเด็กระยองอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเด็กระยองเนี่ยเด็กมัธยมเนี่ยเขาไปเที่ยวกันที่ไหนอย่างกรุงเทพเนี่ยก็จะมีสยามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ระยองเนี่ยเด็กระยองคือต้องรู้จักร้านรายองกับเชยวันนี้เรา comeback แล้วครับ แล้วก็บรรยากาศก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากด้วยนะเขาแต่งร้านดีขึ้นกว่าเดิมมากด้วยเดี๋ยวรอดูอาหารกันว่าจะรสชาติอร่อยเหมือนเดิมไหมแต่ต้องบอกว่าเครื่องดื่มของหวานเนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้วที่นี่ เดี๋ยวเจอกัน น้องสั่งอะไรมา
เมาทะเล
มาม่าขี้เมาทะเล อร่อยไหมนี่ นี่ส่วนของผมครับคะน้าหมูกรอบเหมือนที่เคยกินตอนมัธยมและนี้ไข่เจียวโบราณนี่ของง่ายๆที่อร่อยสำหรับเรา ร้านเชยเป็นอีกร้านที่มีความคลาสสิกและย้อนยุค ทั้งบรรยากาศและของตกแต่งในร้าน เมื่อได้เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เรานึกย้อนไปถึงอดีตเลยครับ สมัยตอนที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่นั่นแหละครับ ถ้าได้มาระยองแล้วเนี่ยต้องมาร้านเชยกันให้ได้นะครับ บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย เครื่องดื่มก็มีให้เลือกเยอะแยะ และที่สำคัญเนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมายภายในร้านอีกด้วยครับ ส่วนใครที่อยากไปร้านเชย หาไม่ยากครับ ร้านตั้งอยู่ในตัวเมืองระยอง ถนนยมจินดา ถ้าไปไม่ถูกเนี่ยก็ถามคนระยองเขารู้จักกันหมดแหละครับ แต่ถ้าถ่ายรูปในร้านไม่จุใจ เดินออกมาจากหน้าร้านเชย ก็ยังเจอถนนยมจินดา ที่เป็นเมืองเก่าแก่ของคนระยอง ซึ่งต้องบอกว่ามีมุมถ่ายรูปคลาสสิกเยอะแยะมากมายตลอดทางเลย และยังมีคาเฟ่เปิดใหม่ขึ้นเต็มไปหมดอีกด้วย และที่สำคัญเนี่ยปัจจุบันบ้านที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับมีการอยู่อาศัยกันจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้ยินเสียงทักทายจากคุณปู่คุณย่าชาวระยอง ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คนระยองเขาใจดี ผมเนี่ยรู้สึกโชคดีที่บังเอิญมาเจองานเดินกินชิมเที่ยวพอดีนะครับ ตลอดทางเดินเนี่ยอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจากอาหารเยอะแยะมากมายครับ มีทั้งดนตรีเปิดหมวก หรือแม้แต่กระทั่งรำวงย้อนยุค ที่สำคัญเนี่ยเขายังให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆด้วย แต่ถ้าพูดถึงวันปกติที่ไม่มีงานนี้เนี่ยถนนยมจินดาก็ยังได้รับความนิยมจากผู้ที่มาท่องเที่ยวระยองอยู่ดีครับ และสำหรับใครที่อยากมาเดินงานแบบนี้เนี่ยก็มาให้ตรงช่วงเวลาจัดงานตามนี้ได้เลยครับ กินเสร็จแล้วนะครับ ร้านเชยเมื่อกี้ร้านเชยก็แบบว่าสมกับชื่อเชยเลยนะ ทุกอย่างคือเชยหมดเลยนะ แต่มันดูแบบคลาสสิกมากๆ จริงเรารู้สึกว่าเราโชคดีนะ มาทันงานนี้พอดีนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมันมี สี่ ครั้งเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว และช่วงเนี้ยเป็นช่วงแรกที่เขาจัดขึ้นของปีด้วย เรามาได้ตรงเวลามากๆ แต่ว่าเราอาจจะมาช้าไปหน่อยจริงๆงานมันมีตั้งแต่เย็นๆแล้วแหละ อี พี นี้ก็เอาร้านเชยไปดูแล้วกันนะครับเผื่อใครที่มาแบบในเมืองอะไรเงี้ยเนาะอยากจะแบบรู้ว่าวิถีชีวิตคนระยองจริงๆแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ลองมาเดินที่ถนนยมจินดาได้ หรือมาตอนที่ไม่มีงานก็ได้ ตอนไม่มีงานก็มีคาเฟ่คาเฟ่ให้นั่งเปิดใหม่เยอะแยะเลยนะครับวินเทจวินเทจเยอะมาก แต่เนี่ยเรามาช่วงงานพอดีมันก็จะมีแสงสีตามถนนถนนนะครับ มันก็จะมีแสงสีนิดนึงอ่ะปิด vlog หน่อย <laughs> ไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวรอดูต่อว่า อี พี หน้าเราจะทำอะไร ส่วน อี พี นี้ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ